ตัวเล็กอย่าถอยมานะลูก อืม ระยะนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องหาเครื่องมือทำเครื่องมือเดินป่านะครับนะ สำหรับแบ็คแพ็คของเรานะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหาซิมใหม่ทำรายการใหม่นะครับนะ เป็นรายการเดินป่านะครับ ทำรายการพวกนี้ดีกว่านะครับนะสร้างงานสร้างเงินนะครับ เดี๋ยวเราหาเครื่องมือเสร็จ แล้วค่อยหารถคันใหม่นะครับ หารถยนต์คันใหม่ หารถยนต์คันใหม่เสร็จนะครับเราก็หาเงินทุนนะครับค่าน้ำมัน ค่าอาหารนะครับ อืมข้างหน้ามีร้านโรงเหล็กนะครับ อืมไม่ใช่นี่นี่นะ อืมอยู่ข้างหน้าโน่น อืม อ่าร้านไมตรีจิตนะครับ ดี โอ เอส นะครับอืม อ่า จอดตรงนี้ได้ไหมครับ จอดรถตรงนี้ได้ไหม จอดรถตรงนี้ได้ไหม ครับขอบคุณครับ เราไปดูก่อนนะครับว่าจะเอาอะไรไปดัดแปลงนะครับ ทำเครื่องมือเดินป่านะครับ <coughs> อืม มาดูก่อนนะครับว่าเอา มาหาดูราคาท่อ จะเอาไปทำไอ้ ท่อสองท่อนสำหรับต่อทำด้ามด้ามคาดด้ามจอบด้ามเสียมพวกเนี้ย สำหรับใช้เดินป่า พี่มาดูท่ออย่างเงี้ยท่อเหล็กมันประมาณราคาขนาดไหนท่อประ
เอาเป็น
ใช่ท่ออย่างเงี้ย อือท่ออย่างเงี้ยคือ <coughs> จะเอาไปเนี่ยเอาไปทำเป็นเป็นสองท่อน ประมาณว่า เราเอาไว้ไว้ไว้ต่อกับหัวคาดอย่างเงี้ย กับพวกจอบพวกเสียมไอ้พวกอย่างเงี้ย คือ ส่วนไอ้อีกท่อนนึงเนี่ยพอเวลาเราเราเราเอาออกอีกท่อนนึงเนี่ยเอาไว้ใส่กับพวกด้ามด้ามขวาน ประมาณนั้น
ตรงนั้นคือ
ใช่ท่อประมาณนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
คือทาง
เหรอ มามาดูราคาเฉยๆ
เนี่ยเช็คราคาแป๊บน้ำไปเลย เป็นว่าเกี่ยวติด ครับผมครับ ใส่รู้เลย เขาเฮ็ดขายนี่เขาเอาแบบแบบชุบธรรมดานี่แต่ว่าคันเขาเฮ็ดใส่
ฮะ
เอาหนาเอาใส่เพื่อไปขายครับ
เอาไปใช้ครับผมจะเอาไปทำไอ้ท่อสองท่อนสำหรับต่อเปลี่ยนเปลี่ยนหัวจอบหัวเสียมแล้วก็หัวหัวขวานพวกนี้ครับ สำหรับใช้ใช้เดินป่าประมาณนั้น
เรียบแดง
อืม
ใช้เรียบแดง ก็อยากเช็คราคา
อืม
แต่ละแป๊บน้ำเรียบแดง
อืม
มันก็อยู่ที่ หัวของมันจะน้ำหนักเท่าไหร่ ก็ต้องคำนวณกะดู
ใช่ใช่
ถ้ามันเบามาก ถ้ามันเบาจะหนาก็ไม่ได้
คือท่อมันจะเป็นลักษณะท่อท่อหนึ่งท่อใช่ไหมครับแล้วผมก็ผ่าครึ่ง ทีนี้เนี่ยไอไอตอนผ่าครึ่งเนี่ย ส่วนหนึ่งจะเอาไว้เปลี่ยนเป็นพวกขวานพวกอ่ามีดสำหรับไดหญ้าประมาณนั้น พอเวลาต่อกันเป็นสองท่อนสองท่อนต่อกันเสร็จปุ๊บก็สามารถเปลี่ยนเป็นพวกจอบพวกเสียมพวกคาดมืออะไรประมาณนั้นได้ประมาณนั้น
ทำเกลียวอ่ะหรือทำสลัก ไม่เหมาะ
เอ่อ
ไม่ไม่น่าจะ
ทำเป็นสลักดีกว่าครับสลักก็ง่ายดี
มันก็จะคอน
ก็เป็นสลักแบบมีเกลียวไอ้นี่ด้วยประมาณนั้น
หมุนหมุนหมุนเข้าเป็นข้อต่อ
ใช่ใช่ใช่
ใช้คาดน้ำเงิน
อืม
ไปเบื้องคาดน้ำเงินก็ไปดูงานก่อน
ฮะ ผมมาดูมาดูราคาก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมผมก็ มันจะแพงมากไหม
ทำเกลียว
ราคาประมาณ
มันไม่เหมาะ
อืม
หนาหนาค่าน้ำเงินก็หนึ่งนิ้วก็สามร้อยแปดสิบบาท
สามร้อยแปดสิบบาทเส้นเส้นหนึ่งยาวเท่าไหร่ครับ
เส้นหนึ่งยาวหกเมตร
โอ้เอาไม่ถึงหกเมตรอะฮะ
เมตรละแปดสิบห้าบาท
เมตรละแปดสิบห้าบาท
ถ้าหกหุนก็หกสิบห้า
อ๋อถ้า
ถึงจะทำเกลียวได้
เมตรละเมตรละ
เมตรละ
แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาทหนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้ว
ครับ
หนึ่งนิ้วนี่ความหนา
ความหนาของแป๊บน้ำหนาสุดแล้ว
ความ
ประมาณสองมิล
สองมิลอ๋อ
ประมาณนะประมาณ เพราะมันมีเครื่องตาบอยู่มันถึงจะตาบได้
เราเราสามารถทำเกลียวได้ที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ทำเกลียวได้แต่มันจะมีข้อต่อ
อืม ข้อต่อคือเราต้องไปซื้อเหล็กอีกอีกอันหนึ่ง
ใส่ มีมีข้อต่อใส่เข้าไปเอาขอต่อเพิ่นเบิ่งก่อน
อ๋อ เดี๋ยวขอไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ไปดูก่อนก็ได้
พาไปดูขอบคุณมากครับ
ครับ
<laughs> เอา
ดูข้อต่อก่อนหนึ่งนิ้วก็หกหุนนะ
ครับ อืม อืม ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
แต่ว่าจะใช้งานยาวๆไม่ได้นะ
เอ่อทำ
มันมีข้อเพราะมันมีข้อต่อ
ทำเป็นเหมือนไอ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  ข้อต่อข้อต่อในทำเกลียวนะครับ เราสามารถหมุนได้หมุนหมุนหมุนท่อได้สองฝั่งเลยแล้วก็ใช้เกลียวสลักสลักเอา ประมาณนั้น
เราจะทำทำไมล่ะ
อ๋อเป็นเกลียวอย่างนี้เหรอ
เราจะทำไปไปเพื่ออะไร ให้มันเที่ยวสั้นเที่ยวยาวดิ
เอา เอาไว้ใช้ไว้ใช้ประโยชน์นะครับคือท่อมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะบอก เนี่ย ท่อเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
แล้วก็มีมีไส้กลางอยู่ข้างในซึ่งมันเป็นเกลียวหมุน เป็นเป็นตัวสลักนะเป็นเป็นเป็นข้อต่อเราหมุนหมุนหมุนเราสามารถหมุนได้สองสองฝั่งแล้วเราก็ใช้ใช้สลักเกลียวยึดเวลา
มี มันมีแต่อย่างนี้พอต่อตรงเหมือนกันนะ
อืม
นี่ข้อต่อตรง
อืม
นี่คือข้อต่อตรง
เพราะว่าอันนี้อันนี้เนี่ยถ้าเราถ้าเราซื้อท่อไปเราไปทำเกลียวกับตัวท่อแล้วเราก็หมุนตรงนี้ใช่ไหมฮะ
หมุนสองทาง
ใช่หมุนสองทางเหมือนกัน
แล้วก็แล้วก็อันนึงก็ล็อกตายทากาวหรืออะไรก็ล็อกตายอีกไปก็หมุนได้
อ๋อ คือเราเราเอาไว้ทำไว้ทำเปลี่ยนไงเพราะว่า พอเวลาเราถอดออกมาปุ๊บด้ามด้ามหนึ่งด้ามเนี่ยเราเอาไปใส่พวกขวานพวกอะไรเงี้ยไว้สับเฉาะได้ประมาณนั้น
อ๋อครับ
ใส่ใส่พวกไอ้มีดไดหญ้าประมาณนั้นสำหรับตัดหญ้าไอ้นี่แกว่งแกว่งหญ้าตัดหญ้าพวกอย่างเงี้ยรกๆอะครับ
ครับ
คือ จุดประสงค์เนี่ยคือจะเอาไปเอาไปทำเป็นเครื่องมือเดินป่า
ใส่มอไซค์เหรอ
ใช่ประมาณใส่รถยนต์ใส่มอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนั้น
ใส่ อ๋อแล้วไม่
เพราะพอเวลาเราเข้าไปป่าปุ๊บเวลาเราเราต่อท่อเสร็จเราใช้คาด คาดเนี่ยหัวคาดเนี่ยพอเวลาเราเข้าไปถึงปุ๊บตรงนี้เราตัดหญ้าตัดอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็เกลี่ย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 ออกแล้วเราก็ทำเป็นเป็นแคมป์ตั้งแคมป์ประมาณนั้น
อ๋อแล้ว ถ้างั้นเราก็ต้อง
ใช่มันจะได้สบายหน่อย
อุปกรณ์นี้ทั้งทั้งหลายก็คือเอาเกลียวในใส่ไว้
ใช่
ฝากเกลียวในทั้งหมดเลย
คือ
แล้วก็แป๊บมาสวม
ผมอยากจะได้เป็นลักษณะนี้มากกว่าสำหรับสำหรับเพราะว่าท่อเนี่ยเราทำเราพอเวลาเราใส่ปุ๊บท่อเวลาเราเราเราหมุนเกลียวท่อมาท่อมันจะได้เสมอกันประมาณนี้
มันบางไม่ได้ลงลงกลึงทำให้ถึงทำได้มันก็ไม่ได้มันไม่
นะ เหรอ อ๋อ
มันอาจจะไม่รอด ก็ได้รูปร่างเฉยๆเหมือนเขาขายในเน็ตนะ
อ๋อ อืม
มันจะเขี่ยเขี่ยเฉยๆจะไปฟันไปสับไม่ได้
แต่แต่เราไม่ได้ไม่ได้เป็นละเมิดลิขสิทธิ์เขาใช่ไหม
ไม่ไม่
<laughs> เหรอ
คนเขาก็ทำกันทั่วไปแหละแต่ว่า
อืม อืม
เฉพาะหน้าเฉยๆจะไปทำทนทานไม่ได้
คือเราเราทำเกลียวเราตับเกลียวในไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็เอาเอาอันเนี้ยไป
ครับ ลงกลึงทำได้
ใช่เราใส่เราใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สมมุติว่าเราจะจะใช้แป๊บหนาๆน่ะทำได้
ใช่ครับอืม
แป๊บสติมอย่างเงี้ยทำได้เกลียวในเกลียวนอก
อืม อ๋อแป๊บ
สวมกันแล้วก็สนิทกิ๊บ
ใช่ใช่แล้วแล้วแป๊บอย่างนี้แพงไหมฮะ
มีอยู่ถ้าขนาดนี้หกหุนแป๊บสเตย์
อืม
หรือสติมเอาหนาๆก็สเตย์แต่ว่าหนักมากเลยนะ
อืม
จะไปทำคาดก็คือมันจะเหนื่อยเราแต่ว่าใช้ได้
เคยเคย ฮะ
แต่ว่ามันต้องออกแรงเพราะว่ามันหนักด้าม
อืม อ๋อ
ถ้าด้ามไม่หนักไม่หนามันก็ทำเกลียวในไม่ได้
เนี่ยเราก็ไปเปลี่ยนหัวหัวคาดลักษณะประมาณอย่างเงี้ยครับใช้เปลี่ยนเอา
แป๊บสเตย์หกหุนเมตรละเท่าไหร่ แป๊บสเตย์หกหุน
อืม
แล้วสเตย์เนี่ยหนาๆปึ๊กเลยหกหุน
เพราะว่าถ้าถ้าสองเมตรนี่มันก็จะเลยศีรษะผมไปเอาสักประมาณเมตรห้าสิบเมตรเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบประมาณนั้นให้มันพอดี
อันนี้สองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบคูณ
พอดีกับ กับ
อันนี้เมตรเจ็ดสิบ
ความสูงของผม
ยาวไปส่วนส่วนใหญ่เครื่องมือเขาก็ร้อยห้าสิบเซน
อืม
สองร้อยแปดสิบคูณเมตรห้าสิบ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบด้ามพวกนี้ถ้าจะทำขวาน มันก็จะมีช่วงสั้น
เพราะว่าเราทำเราทำต่อเราต่อเป็นสองท่อนสำหรับใช้ทำคาดทำจอบทำเสียมด้วยประมาณนั้น
ครับ ก็จะเป็นสองท่อนด้ามหนึ่งสองแบ่งครึ่งอีก
อืม อืม ฮะ
หรือไม่ก็อันนึงก็ยาวกว่าหน่อยแล้วอันนี้ก็สั้นหน่อยเพราะว่า
ง่ายๆคือเราเอาไปทำเป็นด้ามข้อต่อสอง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 ข้อต่อ
สองข้อต่อแล้วก็ไปต่อหัวต่างหาก
ใช่ ใช่ต่อหัวต่างหาก เราเราจะได้ไม่ต้อง
อันนี้ก็สี่ร้อยยี่สิบ ค่ากึ่งอีก
ถ้าเมตร เมตรเมตรห้าสิบนี่
เมตรห้าสิบ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
สี่ร้อยยี่สิบบาท
เมตรห้าสิบสี่ร้อย
แต่ว่าหนักนะหนักมากหนัก ถ้าเป็นจับสเตย์หนึ่งนิ้วขนาด
<laughs> เหรอ อืม
อันนี้เมตรยี่สิบนี่เมตรห้าสิบก็เท่าด้ามจอบ
เหรออืม
ถ้ายาวกว่านั้น ไม่ไหว
อืมเป็นแบบลักษณะเนี้ยเนาะ
ยาว
ท่อ
แต่ว่าหนักหนักมาดูสิ
อืมเดี๋ยวผมขอดูก่อนได้นะครับครับขอบคุณมาก
ครับ ถ้าแป๊บตัวที่บ้านมันถึงจะทำได้
ถ้าเป็นแป๊บสีดำมานะ
แป๊บสเตย์ที่บ้านนี่แหละ
อ๋อครับ
หนัก
<laughs> อืม อืม
เนี่ย นี้ถึงทำเกลียวในได้
อ๋อทำเกลียวในได้คือตัวนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อืม อันนี้คือเมตรห้าสิบนี่ที่ที่
ที่ ที่เฮียพูดอ่ะ
ที่ เฮียพูดประมาณเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อย สี่ร้อยเท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบอืม โอเคโอเคโอเค เพราะว่าถ้าเวลาเราถอดออกปุ๊บมันไปต่อไปต่อทำทำสำหรับ ไอ เขาเรียกอะไรอ่ะคานผ้าร่มสำหรับกันสาดกันฝนได้ด้วย
ครับผม
อืม ขอบคุณมากครับ
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบนะเหล็กอันนี้เขาเรียกเหล็กอะไรนะเหล็กสเต
สี่ร้อยห้าสิบ เหล็กเหล็กสตรีมครับ
เหล็กสติม
ถ้าสตรีมันจะหนากว่านี้ครับแต่แต่มันจะหนักนี่ครับ
อืม อ๋อ
จะหนักหนักมาก
นี่คือเหล็กสเต
ใช่ครับ หนักหนักมาก
สเตหรือสติมในลักษณะมันเหมือนสติม <laughs>
แต่แต่อันนั้นมันมีตะเข็บอะครับแต่อันนี้ไม่ไม่มีตะเข็บ
อ๋อ อืม
แข็งแข็งกว่าตัวนั้นนะครับ
อืม เพราะว่าเราเราไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรอยู่แล้วเราเอาไปใช้แบบ พอเราต่อเสร็จปุ๊บเราก็ใช้กวาดเราก็ใช้แบบแกว่งไปแกว่งมาเวลาเราตัดไอ้ใส่หัวมีดไดหญ้าแล้วก็แกว่งเวลาเราเข้าป่าไปเจอพวกหญ้ารกๆเราก็ ปัดปัดอย่างนี้แต่ส่วนมากพี่จะไม่ได้ค่อยใช้พวกมีดไดหญ้าพวกนั้นหรอกพี่จะหาไอ้หัวหัวที่มันเป็นแบบ
ครับผม
แล้วเราก็ทำท่อหาท่อแบบนี้ต่อออกมาแล้วเราก็ติดมอเตอร์เฉยๆสำหรับเครื่องตัดหญ้าแบบ
เครื่องตัดหญ้า
ใช่ แบบเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าประมาณนั้น
ครับ
<coughs> ขอบคุณมาก
ครับผม
สี่ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบครับ
เพราะว่าเวลาเราเข้าป่าเราเข้าป่าสมมุติเราเข้าป่าเราไปเจอพวกป่าอย่างนั้นน่ะ
ครับ
นะเราก็ เอาพวกไอ้จานจานที่มันใช้ต่อกับไอ้นั่นน่ะนะแล้วก็ทำทำเป็นที่แบบตัดหญ้าตัดอะไรเงี้ย ตัดหญ้ามอเตอร์อย่างเงี้ยไฟฟ้ามันก็สบายหน่อย เราก็ไม่ต้องไปเหนื่อย <laughs> ใช้มีดถาง <laughs> เข้าหาใช้มีดถางเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้มันจะมีไอ้เครื่องมือเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ที่มันเป็นแกนแกนในไอ้ของของหินเจีย
โอ้
มอเตอร์ใช่ไหม แล้วมันเอาเอามาทำเป็นเครื่องมือผลิตพลังงานไฟฟ้าที่มันใช้ใช้กับไอ้ตัวหลอดไฟใช้กับพัดลมใช้กับ
ไอ้ทุ่นทุ่นข้างใน
ใช่ใช่ทุ่นข้างในเขาเอามาทำ คือมันมันจะมีแล้วมันก็จะมีพี่เข้าไปดูอ่ะมันจะมีพวกแท่งแม่เหล็กลำโพงที่เขาเจาะแล้วเขาก็เอาแม่เหล็กวงกลมอีกอันนึงไปวางไว้แล้วก็ทำเป็นแบบ ไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าประมาณนั้น
ทำได้
ก็ใช้อย่างนั้นนะมันก็จะดีหน่อยคือเราถ้าสมมุติเราเข้าป่าเราเข้าป่าเราไปอยู่ในป่านานๆเงี้ย คือเราไม่ต้องออกมาแบบเติมแบตชาร์จแบต พวกไฟ <coughs> ไฟส่องกบไฟอะไรเงี้ยเราก็ชาร์จในนั้นได้ประมาณนั้น ขอบคุณ <laughs> แต่พี่ไม่รู้ว่าไอ้พวกไอ้พวกแท่งแม่เหล็กพวกนี้มันจะเสื่อมไวไหมมันจะนี่ไหมมันมีเสื่อมบ้างไหมแท่งแม่เหล็ก
ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับน่าจะน่าจะมี
เหรอ อืมว่าเราเราไม่รู้ว่าวิธีการ
เสื่อมการการเวลา
วิธีการทำทำให้แท่งแม่เหล็กมันไม่เสื่อมเราทำยังไงประมาณนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
เวลา
คือเวลา นี่ปุ๊บเราก็ต้องหาหาอุปกรณ์กลับเข้าไปใหม่อยู่แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเข้าไปเที่ยวในป่าเล่นในป่าอย่างเงี้ยถ้าเราชอบอย่างเงี้ยนะ นะ โอเคเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพี่มาดูอีกทีแล้วพี่มีเงินตอนนี้มีอยู่ห้าสิบบาทไปเติมไอ้นี่มาหมดแล้วโทรศัพท์สามร้อย <laughs> ขอบคุณมากครับ พี่ผมผมก็ชอบพี่ก็ชอบเข้าป่าพี่ก็ แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ก็เลย ยังไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์พร้อมก็เลยยังไม่อยากเข้า ขอบคุณมากครับเฮีย <laughs> เอ๊ะ ร้านมิตรไมตรี ดีมากๆครับ อืม